สวัสดี FC ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ ปลูกไม้รากตะขาบนะครับ อันนี้เราจะนำกาบมะพร้าวนะครับ รองก้นก่อนนะครับ เอาพวกหยาบๆครับที่เรา ไม่ได้ผสมดินนะพวกหยาบๆครับ ชิ้นหยาบๆชิ้นใหญ่ๆเอามารองก้นไว้ก่อน จากนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะครับ ใส่ให้ต่ำกว่าปากกระถางประมาณ1 นิ้วนะครับ แล้วก็ ทรายนะครับทรายหยาบผสมแกบเผานะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าขี้เถ้าแกบนะครับ ใส่เข้าไปครับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่ท่วมนะครับใส่แค่ประมาณเป็นภูเขาแค่นี้พอ จากนั้นก็โรยออสโมโคสนะครับรอบๆนะครับ รอบๆนะครับ แล้วก็ ยา กันแมลงในดินนะครับรอบๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาที่เราทำการตัดตูดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตุ่มรากเริ่มมานะครับ เป็นนูนๆนะครับขอบสามารถปลูกได้แล้วนะครับ แล้วก็ เปิด ตรงแกบนี้นิดนึงครับแกบทรายแกบนิดนึงครับ แล้วก็ต้นวางนะครับแล้วก็เอาทรายแกบรอบๆมาปิดนะครับ ปิดตามต้นไว้งี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ดินใส่ได้เลยครับ วิธีง่ายๆครับ ใครจะถามเรื่องสูตรดินไปย้อนดูในคลิปเก่าๆเลยนะครับผมมีลงเอาไว้แล้วนะครับเรื่องสูตรดินนะครับ แล้วก็ท่านที่อยากจะถามว่าหลังจากปลูกไปแล้ว ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับจะถอนขึ้นมาแต่งรากนะครับ ประมาณ2 เดือนครึ่งครับ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับ แล้วก็ปิดกาบมะพร้าวเข้าไปครับ เพื่อเก็บความชื้นนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็รดน้ำหรือคนมียากันเชื้อราก็รดกันเชื้อรา ถ้าคนไม่มียากันเชื้อราก็รดน้ำเปล่านะครับ ถ้าคนมีหลังคาก็ไว้ใต้สแลนก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าคนไม่มีหลังคาก็ออกแดดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยไอ้พวกหยาบๆเนี่ยครับเอารองก้นมาครับ ใส่ดินเข้าไป นี่นะครับใส่ดินเข้าไป ให้มันต่ำจากปากกระถาง1 นิ้วนะครับ ประมาณ1 นิ้วนะครับ ทรายหยาบแกบเผานะครับหรือขี้เถ้าแกบนะครับ ออสโมโคส โรยให้อยู่รอบๆนะครับให้ติดกับขอบกระถางไว้นะครับ จะโรยนะครับใครอยากจะไปซื้อก็ไปดูเอานะครับยี่ห้อนี้นะครับ โรยขอบกระถางครับ ออสโมโคสผมใช้สูตรนี้นะครับ ตัวพัดนะครับ จากนั้นนะครับเปิดแหวกนิดนึงครับ แล้วก็ เอาไม้ที่เราตัดรากนะครับตุ่มรากมาแล้วเห็นไหมครับ รอบๆนะครับ วางลงไปเลย นี่นะครับวางลงไปแบบนี้ แล้วก็ เอาดินปิดเลยครับ กดดินพอประมาณนะครับต้องแน่นมากนะครับ จากนั้นเราก็ปิดกาบมะพร้าวครับ นี่ครับแค่นี้ครับ รดน้ำปกติรดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับแล้วก็ เอาไว้ในใต้สแลนก่อนถ้าคนไม่มีสแลนก็ออกแดดได้เลยแต่เวลารดน้ำรดได้ทุกวันแต่ รดเฉพาะครั้งแรกให้ชุ่มไปเลยแล้วครั้งต่อไปก็รดเฉพาะให้หน้าดินมันชื้นก็พอไม่ต้องให้มันซึมลงไปข้างล่างนะครับ จนกว่าใบจะมา เริ่มจะเต็มแล้วนั่นเราถึงจะอัดน้ำได้ครับ คลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ